ปูมาอ่องใส่เต้พูน่าเบ้ปาท่องไม่ยาเลยม่อิอ่องใส่ลีลาเช่ป้าท้องไม่ยาเลยอ็ปาทาดูมาม่าทาดูพ่่พ่าดู่ห่โตทาดูอูทาดอูว่าเรื่องเสียงกูทาดูมาม่าทาดูบาอาวมาม่าท้องลีเต้พว้บ้าเ่้วอย่ไ่นะตาลีมาม้าทาเชอปาเนี่ยทาดูบ้เด็กโตโต่ายยี่สิบสอสัลีชบีน မမထေ妈妈功功ာင်妈妈းကောင်းကောင်းလေးပေးပါတကယ်တော့မี่ยာထားပေးမလို့ဒီမှာတွေမမထားดูเดี๋ยวอาจจะบิดทีจิตใจอ่ะ อัศนีลงไปบ่าเนาะอัศนีတော့เนเน่ショ่ไปบ่าโอเคอัศโอะเฉเน่เนเน่เช่ละไปอ๋อเนี่ยยาดีโมเฉ่ทาไปได้อยู่ดว่าอยู่เนี่ย